สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเมื่อวานนี้ก็สิ่งหลักๆนะครับที่ตลาดจับตามองนะครับก็เป็นการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับเน้นไปที่ตัวดัชนี จี ดี พี นะครับแล้วก็ตัวผู้ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขออกมานะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับ จี ดี พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะออกมาติดลบนะติดต่อกันผมรู้สึกว่าจะประมาณ สองถึงสาม ไตรมาสแล้วนะครับล่าสุดออกมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับมันเป็นตัวเลขที่ ดีกว่านะครับดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าครั้งก่อนที่ติดลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับหรือว่าสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวเลขนึงนะก็คือจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยปรากฏว่าออกมาน้อยลงนะครับแปลว่ามีคนตกงานน้อยลงในสหรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะมีผลต่อแนวนโยบายทางการเงินของเฟดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเฟดเองก็ได้มีการออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะยังไม่ใช่คุณเจอโรมพาเวลนะครับหรือเรียกได้ว่ายังไม่ใช่ตัวพ่อนะครับที่ออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับแต่ว่าเป็นคณะกรรมการเฟดท่านอื่นๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็น คุณจอชนะครับอันนี้เป็นคุณจอชนะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นประธานเฟดสาขาแคนซัสซิตี้นะครับก็ออกมาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเฟดเนี่ยก็ยังคงมี นโยบายในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเฟดทราบดีว่าทุกการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับมีผลต่อการใช้จ่ายกระทบต่อภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณเวลานี้นะครับยังเหลือเวลาที่เฟดยังมีเวลาคิดที่จะดูว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ดีให้มันเหมาะสมกับสภาพตลาดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณราฟาเอล วอลสติกก็เป็นคณะกรรมการเฟดอีกท่านหนึ่งนะก็ออกมาบอกว่า ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมาในเชิงที่แข็งแกร่งนั่นเองถามว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับจากการวิเคราะห์เนี่ยผมมองว่าแน่นอนว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นวิธีการที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อลดกลับมาสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายของเฟดได้เร็วที่สุดนะครับแล้วทั่วโลกเนี่ยก็กังวลในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับมันออกมาในทิศทางที่ดีเนี่ยแปลว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยในครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยนะตลาดยังรับไหวเศรษฐกิจยังสามารถเดินต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้า ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีนะนับนับตั้งแต่นี้นะครับแล้วเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในวันนี้นะครับในวันนี้ก็ มีการประชุม Jackson Hole เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะมีการกล่าวสุนทรพจน์ของคุณ Jerome Powell ประธาน FED ด้วยเวลาสามทุ่มนะแล้วก็ข่าวในตารางครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคา การบริโภคส่วนบุคคลนะครับหรือว่าตัว พี ซี อี นั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อของทางสหรัฐได้นะครับว่าตอนนี้เงินเฟ้อเป็นไปในทิศทางไหนนะแล้วก็คาดการณ์ออกมาว่าจะปรับตัวลดลงด้วยนะครับถ้าลดลงตาม ซี พี ไอ นี่ก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะสามารถฟื้นตัวขึ้นได้นะครับประชาชนอาจจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นรายจ่ายลดลงได้นั่นเอง นะก็วันนี้หลักๆนะครับข่าวในตารางที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกระทบแล้วก็สภาวะตลาดอื่นๆด้วยนะครับเมื่อวานก็ <coughs> สำหรับดัชนี Wall Street นะครับเมื่อวานก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับถึงแม้ว่า จี ดี พี จะออกมาติดลบก็ตามแต่ในเมื่อมันเป็นค่าที่ดีกว่าเดิม นะครับตลาดก็เลยขานรับด้วยการ ผลักดันราคาดัชนีหลักในตลาด Wall Street ขึ้นไม่ว่าจะเป็น ยู เอส สามสิบ นะครับ NASDAQ หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั่นเองนะส่วนราคาตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันกันก่อนนะครับเมื่อวานราคาน้ำมันเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังทรงๆนะครับยังมีความผันผวนอยู่เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับทั้ง ด้านบวกแล้วก็ด้านลบเลยล่าสุดนะครับล่าสุดอันนี้ผมไปหามาจากทางเพจ ข่าวสารพลังงานและการลงทุน by มิสเตอร์มนตรีนะครับก็เขาได้วิเคราะห์มานะครับว่าล่าสุดเนี่ย ข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐอิหร่านและก็สหภาพยุโรปเนี่ยเริ่มกลับมาคุยกันได้แล้วนะครับหลังจากอิหร่านบอกว่าตอนนี้สหรัฐ เริ่มกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งแล้วสำหรับข้อเสนอต่างๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันนะให้ปรับตัวลงเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือความกังวลในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเพราะว่า <coughs> ประธาน FED หลายๆคนเนี่ยนะครับก็มาบอกว่า ไม่รู้ว่าปรับเท่าไหร่แต่ว่าปรับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับนะตลาดก็เลยขานรับด้วยการผลักดันราคาน้ำมันให้ปรับตัวลงมานั่นเองนะครับส่วนราคาทองคำนะครับราคาทองคำเมื่อวานก็มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับคาดว่าเมื่อวานเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยวิ่งนะครับเพราะว่าราคาน่าจะรอ สุนทรพจน์หรือว่าคำกล่าวของคุณ Jerome Powell นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้สามทุ่มคิดว่าน่าจะส่งผลต่อตลาดแน่นอนครับถ้ามันมี คำพูดอะไรที่มันผิดแปลกไปจากเดิมนะครับหรือว่า มีท่าทีที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับว่า FED จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือคร่าวๆว่าถ้าปรับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์แข็งนะครับตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยร่วงนะแต่ถ้าปรับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์ทรงๆนะครับไปกระทั่งทางอ่อนค่าได้แล้วก็ ตัวอื่นอย่างเช่นยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์ราคาทองคำอะไรพวกนี้อาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับช่วงเวลาสามทุ่มแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะพยายามเคลียร์ออเดอร์นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าทาง ATFX จะนำประเด็นที่น่าสนใจนะครับมาแชร์กันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ